อะไรกันครับเนี่ย อ๋อรอม่อนอืมวันนี้ผมไม่ได้เป็นม่อนนะ ผมคือ ประธานบริษัท แล้วจะแต่งตัวมาได้ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ อะไรนะ เอาตกเป็นพระรองอยู่ตอนนี้ เป็นอ๋ออ๋ออ๋อพอพระรองนะฮะ รออยู่รออยู่ เดี๋ยวเราขอเก็บแต้มก่อนเผื่อได้เป็นพระเอก นะฮะ เฮ้ยเพลงใหม่เป็นไงครับเพลงใหม่ ฮะ <laughs> ชอบไหม ชอบชอบเลยใช่ไหมฮะ ก็ ฮะอ้าว ต้องชอบเพลงด้วยนะ ชอบชอบมอนเนตมีเงื่อนไขเยอะหน่อย อืม อะไร <laughs> อ๋อเปล่าเปล่า ก็ ตั้งใจครับ ตั้งใจทำเพลงนี้มากเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ที่พูดไงดีที่เล่น คอนเทนต์เป็น challenge เพลงฟ้องแม่ดีกว่านะครับผมก็ปล่อยไปแล้วนะครับเผื่อใครยังไม่รู้เอ้ยแต่ว่าผมเชื่อไม่มีใครไม่รู้หรอก น่าจะรู้กันหมดเนาะ ใช่ไหมฮะใช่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  ใช่ใช่ใช่ เหนื่อยไหมอ่ะทุกคน เอาไม่เหนื่อยเลย
เห็นหน้าม่อนก็หายเหนื่อยละ
นะฮะอะไรนะฮะ
เห็นหน้าม่อนก็หายเหนื่อยแล้วครับ
โอ้โหยจริงเหรอ เหนื่อยเลยผม ขอโทษนะครับถ้าถ้าติดเหนื่อยเด็กลาดลีครับเด็กลาดลี ยินดีที่ได้รู้จักครับทุกคน โอ้โหวันนี้แบบ วันนี้แบบมาแบบ สดใส มากๆเลยทุกคนคือแบบว่าชุดนักเรียนนี่นี่ชุดนักเรียนนะฮะ มีชุดนักเรียนด้วย โอ้โห ผมผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรเลยอ่ะตอนเนี้ย วันนี้ไม่เหนื่อยครับผม อะไรอุ้ยจริงเหรอ เผอิญมันใส่ชุดด้วยไง มันเลยแบบคูณๆไปนิดนึง ก็ ก็เราก็ได้ไปดูนะวันดีเราก็จริงๆเราชอบเรื่องบางกอกคณิกานะ ทุกคนรู้ใช่ไหมฮะบางกอกคณิกาคืออะไร อ่ะเราจะมาพูดให้ฟังนะครับบางกอกคณิกาคือ เป็นกลุ่มผู้หญิงพูดงี้ดีกว่าเป็นกลุ่มผู้หญิงที่เป็นโสเภณี ละกันแล้วเราก็เราเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วไงแล้วเราก็เฮ้ยเราเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเข้าเส้นว่ะอยากอยากดู เอออยากดู อะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะจะได้รู้ไงว่าไดมอนด์ช่วงนี้อินกับซีรีส์เรื่องอะไรนะฮะอืมรอปล่อยนะฮะไม่รู้ว่าอีกนานหรือเปล่า เราก็จะไปสืบก่อนสืบ มัน สวัสดีครับ นะครับ มันเขินๆนะ จริงๆอะไรนะ เขินอะไรอ่ะ ไม่ไม่รู้ไงคือแบบวันนี้สวยกันแปลกๆ ฮะ ฮะ ไม่ไม่ สวยแบบคือ อ่ะสวยกว่าทุกทีแล้วกันเออ คนคนเรามันก็ต้องสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันใช่ไหม เออก็ต้องแบบเจอกันทุกวันแล้วล่ะเออ อะไรนะได้ได้ปะล่ะ เราเราได้ปะล่ะเออ เอาได้ใช่ไหม โหได้ยินดีอย่างมากเลยนะครับผม ก็ นะฮะเฮ้ยนี่ ความฝันผมนี่ผมว่าปีนี้นี่อยาก อยากจัดคอนเสิร์ตอยู่เหมือนกันนะ เออ มันเป็นเป็นความอยากพูดงี้ว่าปีนี้นะขอปีนี้นะ มาเพราะว่าไม่รู้จะโชว์เพลงอะไร คือปีปีนี้อยาก อยากเล่นอยู่งานปีนี้สัก ท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยท้ายปี คือคือพูดไปก่อนพูดไปก่อน ฮะเดือนหน้าเลยเหรอฮะ อ๋อกลัวบัตรไม่หมด เรา เราก็ไม่ใช่คนดังอะไรมาก เรา เราก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันนี่แหละแต่เราแค่มีความฝันอันยิ่งใหญ่นะฮะ อืมอยากมีคอนเสิร์ตนะแต่กลัวบัตรไม่หมดขอขอไอ้นี่ก่อน ฮะ เราพูดไปก่อนเราพูดไปก่อนเพราะว่านี่เดี๋ยวเขาเขาได้ยินเขาแบบเฮ้ยม่อนอยากมีแบบคอนเสิร์ตอะอะไรอย่างเงี้ยนึงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องช่วยต้องช่วยกันนะฮะ เฮ้ยอันนี้เฮ้ยแต่วันนี้น่าแปลกผมไม่โดนว่าตรงที่ผมขยับ เยอะๆนะฮะ อ๋อเขาชินชินแล้วใช่ไหมฮะอ๋อโอเคโอเค โอเค อ๋อโอเคโอเคโอเคเต็มที่นะเต็มที่นะอ่าโอเคโอเค อ่ะก็อะไรนะฮะ ฮะ อย่างนี้เหรอ่ะอย่างนี้นะ ผมทำแล้วมันไม่มันไม่ใช่บอกแบ็คเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอออ๋ออ๋อไม่เอานะโอเค ดี วันนี้ นี่หิวไหมฮะทุกคน หิวอ่ะ นี่จริงๆนี่อยากซื้อขนมมาฝากแต่ว่า ฮะ ขนม ขนมร้านบอส ชื่ออะไรนะ Anytime Cookie ใช่ไหมใช่ไหมใช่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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดผิดผมไม่โกรธนะ <laughs> เดี๋ยวโกรธนี่บอสเขาก็ บอสเขาก็เคยสัมภาษณ์อยู่ทุกวันนะบอสเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าเป็นคนดังนะฮะบอส ก็ ก็ดีใจครับก็อยากฝากเพื่อนผมด้วยนะครับก็ได้ทำโปรเจกต์ร่วมกันบอสก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งก็เป็นคนที่ take care อะไรเราอย่างนี้นี่แหละแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนแล้วกันก็ อยากฝากทุกคนด้วยนะครับฝากบอสฝากเอ็นดูฝากเอ็นดูครับเอ็นดูฮะ ก็ นี่แหละครับ อยากให้ทุกคนไปเล่น challenge กันเยอะๆเลยนะครับผม ฮะ
แกะผ้าอยู่แกะผ้าอยู่
ฮะ
แกะผ้าอยู่ครับ
เต้นให้ดูอีกรอบได้ไหม
สอนหน่อยสอนหน่อย
ได้ได้ แต่พี่พี่พวกเฮ้ย พวกพี่ๆต้องลองนะฮะอ่า เป็นเงื่อนไขพิเศษ อ่า เติมลิฟต์ก่อน ไม่ปากเล่นมันๆไง มาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละอ่ะ มาทุกคนมา สามสองหนึ่ง
ประกาศตามหาคนหายไม่รู้ไปไหน
เฮ้ยเอาเอาเอาผมเต้นบัวเต็มดีกว่า เต้นเวอร์ชัน TikTok เชื่อว่าทุกคนเต้นได้แล้วผมอยากเต้นบัวเต็มดีกว่าวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย มา สามสองหนึ่ง
ประกาศตามหาคนหาย
เฮ้ย
เออสองสอง
คนหาย
ไปไหน
โอเคมา ติดนิดนึงติดนิดนึงอ่าสามสองหนึ่ง
ประกาศตามหาคนหายไม่รู้ไปไหน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาเวอร์ชัน TikTok ดีกว่า เวอร์ชัน TikTok ดีกว่ามาสามสองหนึ่ง
ประกาศตามหาคนหายไม่รู้ไปไหนขโมยหัวใจผมไป ใครก็ได้ช่วยทีเธอคนนี้ไปอยู่ที่ใดเธอใจร้ายของไป ที่ไหนถึงจะได้โปรดเธอมา ไปพ่อแม่ดีกว่า เอาไงก็ว่ามา
ถ้าเอาใจไปก็
เอาใจเรามาแลกกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ลืมท่าเต้นนะ ลืม เป็นเพราะอะไรอ่ะ อาจจะตื่นเต้น อ่า เต้นไปเมื่อวานมันอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่า muscle memory มัน มันอาจจะยังไม่จำ แต่ เฮ้ย ได้ ได้ได้อยู่ได้อยู่
รอบรอบ
รอบเหรอ ได้เลยได้เลยมามามา มาเมื่อ เอาเปิดเพลงก่อน อ่ะมามา ห้าสี่สามสอง
อากาศตามหาคนหาย ไม่รู้ไปไหนขโมยหัวใจผมไป ใครก็ได้ช่วยทีเธอคนนี้ไปอยู่ที่ใดให้เธอใจหายของใครที่ไหน ไปพ่อแม่ดีกว่า เอาไงก็ว่ามา ถ้าใจไปก็เอาใจก็มาแลกกัน
ครับ จำได้แล้ว โอ้ยขอบคุณครับ โล โลโล เฮ้ย มีใหม่ๆผมควงไมโชว์ ควงแบบงงๆอาจจะต้องกดค้างหรือเปล่า อ๋อเนี่ยอาจจะต้องกดค้าง โลโลโลอะ อะไรครับอยากอ๋อเขาอะไรนะครับ อยากได้ไม้สีอะไร ไม้สีอะไรดีนะ ไม้สี เฮ้ย สีทองแปลกๆสีฟ้า สีฟ้าก็ไม่เข้าอ่าไม่เข้า สีอะไรดี วิบวับเหรอสีเงินเหรอ เฮ้ยน่าสนใจ สีเงินน่าสนใจ อาจอาจจะเป็นเงินแบบเงินแบบ หลังคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ไม่ใช่ สีอันเนี้ยสังกะสีไง ไม่อะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาเอาแบบว่าโดนไฟแล้วแบบว่าคนดูอะแสบตาเออ อะไรนะฮะติดเพชรด้วยโอ้โห ยังเวอร์เกินอันนั้นอะ อันนั้นอะเวอร์เกิน ติดเพชร ครับก็ถ้าได้เดี๋ยวควงไมโชว์นะฮะ นี่นี่นี่ถ้าในคอนเสิร์ตนี้เดี๋ยวโยนรับเลย อืมฝึกอยู่ช่วงนี้ไมค์พังไปหลายตัวละ <laughs> เฮ้ยสรุปสีอะไรนะครับ สีเงิน เอาสีเงินผสมสี เฮ้ยเฮ้ยใช่ แบบเป็น feel แบบ เฮ้ยเอาแบบ อืมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือสีอะไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผมรู้เดี๋ยวผมลงเป็นสีให้นะฮะ เป็นโทนเป็นโทนสีแบบนั้นนะโอเค โห ทุกคนกินข้าวยังครับเนี่ย ยัง กินอะไรดี ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวคราวหน้าเอาขนมมาฝาก อย่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะ เออไม่ บอกตัวเอง ไอ้อย่าลืมมาบอกตัวเองเดี๋ยวเผื่อแบบเอ้ยเราคุยกันไว้ใช่ไหม เออเดี๋ยวเผื่อลืมไงทุกคนก็แบบว่าเอ้ยเดมอนอย่าลืมเอาขนมมานะอะไรอย่างเงี้ยบอกเผื่อสักอาทิตย์หนึ่ง นะครับ เออบอกเผื่อสักอาทิตย์หนึ่งเผื่อแบบมี มีโอกาสได้เจอกันอีกอย่างนี้นะฮะอืม ใช่ ผมเชื่อว่าผมอยู่ในทุกวันของทุกคนอยู่แล้วครับ ฮะ รู้ได้ไงอ่ะเอ้า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พูดไว้ก่อนนะฮะ ถ้าถ้าถ้าทุกคนอ่ะก็ใช่อ่าแต่ถ้าทุกคนเงียบก็ไม่ใช่อ่า เราอ่าใช่ใช่ใช่อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ อ๋อเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์โอเค ทุกคนครับเดี๋ยวผมต้องไปทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่มาเจอกันในวันนี้นะครับอาจจะอาจจะเป็นวันที่ ไม่ได้เป็นทางการมากนะครับแต่ว่าสักวันหนึ่งเราจะเจอกันแบบทางการแน่นอนนะครับผม ครับแล้วก็ฝากเพลงฟ้องแม่ดีกว่าด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวฝากเพลงฟ้องแม่ดีกว่าด้วยนะครับทุกคนก็เป็นเพลง Diamond Boss นะครับ Boss Diamond นะฮะเป็น อ่าโลโก้เป็น ดี บี อะครับใน Facebook ผมไปคอมเมนต์ไว้แล้วอะ ที่ผมไปคอมเมนต์ไว้อะใน เอ็ม วี อะ ใช่ใช่ในใน YouTube อะ ผมไปคอมเมนต์ไว้ ใช่เราไปคอมเมนต์ไว้ไอ้ที่กดไลค์เยอะๆอะ เออ บอกแล้วเออ ไอ้ตรงนั้นอะ ครับ อ๋ออ๋อได้ครับได้ครับก็ฝากฝากด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวขอขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมฮะ ชอบสีไหม